หุยบาชินจิบา01มีไทกะด้วย ฮัลโหลเอาละครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง DXD Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเล่นเกม Line Rangers กันนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นเกมแนวนี้ด้วยครับ หรือว่าเกม Line Rangers เอง ซึ่งถามว่าวันนี้ผมมาเล่นทำไม ผมไม่เชิงมาเล่น ผมจะพามาดูโปรนะครับ แล้วก็จะมาตี PVP กันครับ นี่เลย PVP นี่ เดี๋ยวผมให้ดูทีมของผมก่อนนะ นี่อ๋อ นี่อยู่ช่วงสองอยู่ ทีมผมนะครับก็จะมีชิโนบุนะครับ แม็กแล้ว ดุริยางครับ แม็กแล้ว บอสจระเข้แม็กแล้ว โคนี่อาม่า คือตอนนี้บวก8อยู่ครับตอนนี้กำลังปั้นโคนี่อาม่าอยู่นะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับจะเป็นฮิมิเทพแห่งธรณี แล้วก็ ทีม B นะครับก็จะมีนาเดโก มีเจมมืดนะครับอาริติกิ มูนฮอกกี้ แล้วก็ดาวินชีนะครับ เวล max เหมือนกันครับ ทีมผมก็จะมีประมาณนี้ครับ แต่ผมเป็นคนนึงนะ ที่จัดทีมไม่เป็นนะ คือผมเล่นมานานนะ แต่ผมเป็นคนนึงที่จัดทีมไม่เป็น ใครที่แบบ พอเลยวิธีแนวทางแบบการจัดทีมนี่ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ คอมเมนต์บอกก็ได้ครับ ก็ช่วยๆกันหน่อยเนี่ย ตัวผมก็มีเยอะแต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรยัดดีครับเนี่ย ตัวใหม่ผมก็ได้มานะไออะไรนะ ตัวใหม่อะ อยู่ไหนเนาะ จัดเรียงล่าสุดเนี่ยนักบวชหญิงนี่ผมไม่แน่ใจว่าจะใส่ดีหรือเปล่าใส่แทนตัวไหน ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงหาเกมแล้วโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลย ซึ่งผมก็อาจจะพูดติดอ่างหรือว่าพูดติดๆขัดๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือ มันดึกมากแล้ว ซึ่งผมยังไม่ได้นอนนะครับ ก็ต้องมาทำคลิป เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีคลิปลงเลย ก็ช่วงนี้ก็จะมีคลิป live stream เกมต่างๆนะครับในช่องผมด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ก็ช่วง live stream ของผมแล้วจะอยู่ที่ประมาณ3ทุ่มถึง5ทุ่มนะครับ หรือไม่แน่ก็1ทุ่มขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพามาดูก่อนเลย ไม่ใช่ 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 นี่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  ไม่ใช่ ก็ผิด นี่ครับ บันทึกนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม นี่ เห็นไหม ไม่มีทีม นี่มีแค่นี้ ผมแพ้ได้ไง เล่นซ้ำ เล่นไม่ได้ครับ เล่นซ้ำก็ไม่ได้ครับ เอาผมแก้แค้นขึ้นกันนะ เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวดูกันนะครับ ผมช่วงนี้ผมเจอโปรบ่อยมากเลยครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ผมเจอโปรบ่อยแบบ เข้าขั้นแบบ ประมาณแบบต่อสัปดาห์ผมเจอประมาณ10กว่ารอบอะครับ10กว่าตัวโปรมาตีผมอะ มันเป็นแบบผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะโปรทำไมนะ ผมก็เป็นคนประเภทหนึ่งที่ไม่ชอบโปรนะ เนี่ยดูดิ ทีมเขาเนี่ยคือแบบยังไงดูยังไงมันก็โปรอะครับ คือดูยังไงมันก็โปรเห็นปะ เนี่ยโอ้เสียดายตัวใหม่เลยอะ ซึ่งตอนนี้นะครับ ตอนนี้ที่ผมอัดอยู่คือวันที่1นะครับ1มิถุนาคือ collabo ใหม่เข้ามานั่นก็คือ collabo ของ Goblin Slayer นะครับ ผมก็ว่า collabo นี้ก็น่าเก็บอยู่นะ แต่ว่ามันก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ครับ นี่โปรมีตอนนี้ยังมีแค่ตัวเดียวนะครับ ยังไม่มีเยอะโอเค ซึ่งต่อไปผมจะมาตีกันเลย ทีนี้ มีเหตุผมขอผ่านกันนะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่แรงอยู่ที่เงินอยู่นะครับ ก็อาจจะแบบ เจอคนตีง่ายๆหน่อย เดี๋ยวรอแรงเพชรเดี๋ยวผมจะมาอีกทีนึงนะครับ ไม่ใช่แรงเพชรดิอะไรนะ PVP ถึงเพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ว่ามันจะเจอคนยังไงในคีริวอย่างเงี้ย เนี่ยเห็ดเนี่ยปวดมากเลย แต่ว่าเป็นคนไทยด้วยผมไม่อยากตีเขาอะ เนี่ยอย่างเงี้ยผมเนี่ยคนต่างชาติตีได้เนี่ยมีกอบบินด้วยเนี่ยเฮ้ยผมหมั่นไส้คนมีกอบบินอ่ะขอตีหน่อยละกันไม่ใช่คนไทยด้วย โอเคมาปับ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  ซึ่งผมเห็นในกลุ่มของ Line Rangers นะ มันก็มีหลายคนถามว่า พี่แล้วทำไมแบบ อะไรนะ PVP แบบ rank น้อยๆอ่ะ rank ทองแดง rank เงิน rank โกงเนี่ยถึงมีพวกระดับ ระดับของ L ระดับอันต้าโทโทอะไรเงี้ยแบบ max ทั้งทีมอะไรเงี้ยคือผมจะบอกนะครับ พวกเขาเหล่านั้นคือ บุคคลที่เลิกเล่นไปแล้วแบบปั้นแบบสุดไปแล้ว แต่ว่าเลิกเล่นไปแล้วครับ มันก็เลย rank ก็เลยร่วงอยู่ล่างๆหมดเลยเขาก็ไม่ได้ทำต่อ ก็เลยอยู่อย่างนั้นแหละครับ มันก็เลยแบบอยู่ล่างๆก็จะเจอแบบโหดๆนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ที่ผมพอรู้นะ แต่ว่าถ้าเกิดก็ ใครรู้ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรยังไงเกี่ยวกับ Line Rangers นี่ก็บอกหน่อยนะครับ เผื่อผมจะได้ทำคลิปมาให้ดูนะครับ แล้วผมก็จะทำคลิปเรื่อยๆนะ ผมบอกแบบนี้กี่รอบไปเนี่ย ไอ้ยิ่งผมก็ทำหลายรอบแล้วครับ แต่ว่าผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีก็ ไม่ว่ากันนะครับ นี่ วิ วิบาชินจิบา01ยังมีไทกะด้วย ผมเป็นคนนะที่เวลาเล่นนะ ผมจะไม่อัพแร่เลย แทบจะไม่อัพเลย เฮ้ยผมแพ้นะไปเล่นนั่นแหละ ผมแพ้นะเนี่ย เจมือเปลี่ยนสภาพหน่อย เฮ้ยผมแพ้นะไปเล่น ขอเปิดออโต้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมปวดนิ้วนิดหน่อย เดี๋ยวรอมันพักกับน้ำแข็งมาก่อน เดี๋ยวผมจะกดโล่นะครับ ผมมีวิธีการ PVP ให้ชนะแบบง่ายๆนะครับ คือสมมติ เราแบบครึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เขาก็พัดเรามาใช่ไหม แล้วก็พัดเขากลับไปนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็แช่เข้าไปเลยครับ เนี่ยคือวิธีของผมนะวิธีการแบบ ชนะได้อะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเขาโหดเกินก็อาจจะแบบชนะไม่ได้แต่ว่าผมทำอย่างนี้นะผมลองมาแล้วประมาณ30กว่าตาชนะ30ตารวดเลยครับ ส่วนเมื่อกี้นะครับคือให้เขาพัดกับน้ำแข็งมาก่อนหรือไม่ได้ก็พัดอย่างเดียวก็ได้ครับแล้วเราค่อยพัดเขากลับจนถึงป้อมถึงป้อมปุ๊บ แล้วก็อัดน้ำแข็งต่อเลยครับเห็นปะนี่ที่ผมบอกเนี่ยระดับ L เนี่ย เห็นปะมันจะลงมาอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเลิกเล่นไปแล้วแล้วมันก็เลยค้างอยู่อย่างนั้นแหละครับเห็นปะในระดับ L เนี่ยโอ้แต่ว่าอยากตีมากแต่ว่าเป็นคนไทยอะผมขอไม่ตีแล้วกันนะครับ เฮ้ยชินจังอุ้ยคนละเบอร์นี้อัดต้องอัด คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่มาให้ดูทีมแบบหลักๆของผมก่อนแล้วก็ มาอยากถามทุกคนว่าอยากให้ทำคลิปแนวอะไรอยากให้ทำเกมแนว อยากให้ทำเกมไหนอยากให้อัดคลิปไหนอยากให้อัดคลิปอะไรคอนเทนต์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดี <laughs> โอเค เดี๋ยวตีนี้จากผมน่าจะไปละ โอเคนะเดี๋ยวตีนี้กันไม่รู้จะชนะหรือเปล่า มีคนละบทชินจังด้วย เสียดายผมอยากได้มูนักเบสบอลนะแต่ว่าผมสุ่มไม่ได้อะ เออใช่ผมลืมบอกไปว่าตอนนี้ครับเพจผมนะก็รับไต่หอ Line Rangers รับทำตัวจุตินะครับ รับทำ p100ด้วยนะราคานี้เป็นกันเองมากครับก็ เดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงในเพจนะก็สามารถทัก Facebook ส่วนตัวผมมาได้นะสำหรับใครที่อยากแบบ ปั้นตัวนู้นปั้นตัวนี้ทำพีลง p100อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทักผมมานะเดี๋ยวผมจะบอก rate ราคาให้ โอเคก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เจอโปรใน Line Rangers นะครับก็ ใครเข้าไปดูได้นะ ผมฝาก report มันด้วยนะครับทุกตัวเลยนะผมไม่ชอบจริงๆอะโอเคแล้วคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ